สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์จ๊อบนะครับ อาจารย์ดร.คะเณยะในพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Grow and Learn นะครับ เรียนรู้ที่จะเติบโตและพัฒนาตนเองครับ วันนี้จะมาพบกับ EP แรกเลยนะครับ ที่เราจะพาทุกคนนะครับได้เรียนรู้ว่าเราจะเรียนรู้อย่างมีความสุขและมีพลังจะเป็นอย่างไรนะครับ มากันเลย เอาละครับ เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีพลังเป็นยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับ เราต้องเรียนอย่างมีเป้าหมาย การเรียนอย่างมีเป้าหมายเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆ ถ้าเราตื่นเช้ามาและเราเข้ามาในมหาวิทยาลัย หรือเรามาทำงาน เรามาด้วยความสุข เรามาด้วยเป้าหมายนะครับว่าอุ้ยวันนี้ฉันจะเรียนอย่างมีความสุข วันนี้ฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อนำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับ ไปใช้ในวิชาชีพของเราในอนาคตนะครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย การเรียนน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจเรียนเครียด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 อย่างเดียว ชีวิตเรามันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแต่ละวันมันก็จะมีแต่ความเครียด แต่ถ้าวันนี้เราลองมาเรียนแบบมีความสุขก็คือว่าเส้นทางของเราเวลาที่เราเนี่ยเข้ามาเรียนหนังสือเราลองดูสิครับ เรามาในรั้วมหาวิทยาลัย หรือเราจะมาทำงาน เราดูทำไมครับรอบข้างบ้างอุ้ยมีต้นไม้มีใบหญ้ามีอากาศที่สวยงาม เรามีเพื่อนเรามีกิจกรรม เราเรียนไปด้วยกันแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายและมีความสุขคือหนึ่งเป้าหมายคือเราต้องเรียนหนังสือใช่ไหมครับเรียนหนังสือเพื่อนำเอาไปใช้ในชีวิตของเราสองมีความสุขคืออะไรครับ เราต้องใช้ชีวิตอยู่ระหว่างประสบการณ์ข้างทางบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเครียดเกินไปเพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับเรียนอย่างมีเป้าหมายและมีความสุขคือ เรียนรู้นะครับอย่างมีพลังด้วยการตั้งเป้าหมายว่า 1 เราจะต้องเรียนหนังสือ เพื่อนำไปใช้ในวิชาชีพทุกวิชาที่เราเรียนนะครับให้เราคิดอยู่เสมอครับว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนเนี่ยเราจะนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพของเราได้อย่างไรบ้างอย่างเช่น นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เวลาเราเรียนเราก็จะต้องมองว่าเฮ้ยวิชานี้ที่เราเรียนเนี่ยเราจะต้องเอาวิชาความรู้องค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการเป็นครูในอนาคตหรือนักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์รังสีวิทยาอย่างเงี้ยเรียนปุ๊บเราก็นำความรู้เหล่านี้เราก็นั่งคิดว่าเราจะเอาความรู้เนี่ยนะครับไปใช้ในการประกอบวิชาชีพอย่างไรข้อแรกนะครับเนี่ยครับคือการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายคือเราเรียนปุ๊บเรานึกถึงวิชาชีพของเราเราเรียนปุ๊บเราฟินไปกับเนื้อหาที่อาจารย์สอนคณะเทคนิคการแพทย์เราก็นั่งคิดใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะเรียนในอนาคตเราจะต้องไปทำงานแผนกรังสีเราต้องเอาไปดูแลคนไข้อะไรต่างๆตรงนี้แหละครับคือการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายแล้วนะครับเรามองถึงวิชาชีพของเราทุกวันจะเป็นวันแห่งความสุขและขอฝากไว้นะครับว่า เราเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายได้ แต่เราต้องมีความสุขด้วย เขาถึงบอกว่าเป้าหมายอยู่ระหว่างทางที่เราเดินคำนี้สำคัญนะครับว่าประสบการณ์ไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่ประสบการณ์อยู่ระหว่างทางที่เราเดิน ความสำเร็จของเราทุกอย่างอยู่ระหว่างทางที่เราเดินนะครับ เรานะฮะเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยอันกว้างใหญ่ เราเรียนเราเดินไปเราจะมองว่าโอ้ข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะเราจะรู้สึกท้อถูกไหมครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย4 ปีเนี้ยมันเป็น4 ปีที่มีความสุขนะ มันเป็น4 ปีที่มีคุณค่า ไม่ว่าหนทางจะยาวไกลแค่ไหน แต่เราอะเติมเต็มชีวิตของเราตลอดเวลา แบบนี้มันคือการเรียนอย่างมีเป้าหมาย และก็มีความสุขถูกไหมครับ แน่นอนครับว่าทุกคนน่ะเวลาเราเรียนใช่ไหมครับ มันอาจจะมีบ้างแหละครับว่าที่เราต้องท้อที่เราต้องรู้สึกอยากจะถอย รู้สึกอยากจะหยุด รู้สึกอยากจะพอแค่นี้ แต่ครูอะอยากจะให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับว่าชีวิตคนเราทุกคนน่ะอย่างน้อยนะครับ ล้มแล้วลุกให้ไวคำภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า resilient resilient เนี่ยคือเป็นคำที่หมายความว่าล้มได้ครับ แต่ต้องล้มแล้วลุกให้ไวครับ หมายความว่ามันเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกที่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาให้มันไวที่สุด เพื่ออะไรครับ เพื่อชีวิตเราจะได้ไปข้างหน้า ถ้าเป้าหมายของเรายังคงอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน ท้อแค่ไหน ครูเชื่อครับว่าเราจะต้องผ่านไปให้ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูฝากไว้นะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะท้อได้ เรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่ามันเศร้า มันเหนื่อย แต่ครูอยากให้พวกเราอะล้มได้นะครับ แล้วต้องลุกให้ไวนะครับ ล้มแล้วลุกให้ไว แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขและมีเป้าหมายครับ โอเค เราจะเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายและมีความสุข เราต้องเรียนรู้ด้วย growth mindset คำว่า growth mindset คืออะไรครับ growth mindset หมายถึงว่ากรอบแนวคิดแบบเติบโต ทุกคนถ้ามีกรอบความคิดแบบเติบโตนะครับ ว่าเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแก้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านได้ใช่ไหมครับเขาถึงบอกว่าทุกปัญหาแก้ได้ใช่ไหมครับทุกปัญหามีทางออกแบบนี้เขาเรียกว่า growth mindset แต่ถ้าเกิดเรามองว่าทุกทางออกมีปัญหาแบบนี้เรียกว่า fixed mindset การเรียนก็เหมือนกันครับ เราผ่านช่วงเวลานะของการสอบกลางภาคมา หรือแม้กระทั่งการสอบ final หรือการเรียนระหว่างทาง เราอาจจะรู้สึกว่าเราท้อ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อย แต่ถ้าเรามี growth mindset ว่าทุกปัญหามีทางออกใช่ไหมครับ เราก็ต้องมองว่าเราจะพัฒนาตัวเราเองอย่างไร เราจะเพิ่มพูนความรู้อย่างไร เราจะทำอย่างไรที่ทำให้เราผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้ หรือทำอย่างไรที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ดีขึ้น เราก็ต้องไปหาวิธีการเรียนรู้ถูกไหมครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าการใช้กรอบแนวคิดแบบเติบโต ชีวิตเราทุกคนเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลย ให้เราถามตัวเราเองครับว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ และวันนี้เราทำได้แล้ว ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจ อะไรที่เราเคยคิดว่าเราทำไม่ได้ แล้ววันนี้เราทำได้แล้ว อย่างครูเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ สมัยก่อนอาจจะคิดว่าเราทำไม่ได้ เช่น การพูด การสื่อสาร เป็นคนขี้อายอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่ครูพัฒนาตัวเองนะครับ ครูมีความกล้าที่จะพูด มีความกล้าที่จะทำไมครับ แสดงออกไปเรียนรู้จากคนเก่ง ไปเรียนรู้จากนักพูดเก่งๆ อ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตนเอง ก็ทำให้ครูสามารถพูดได้ ทำให้ครูสามารถสื่อสารได้ เห็นไหมครับ ข้อนี้สำคัญว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว ถ้าเราพูดแบบนี้กับเราบ่อยๆนะ เราจะรู้สึกว่าโอ้ชีวิตของเรามันมีคุณค่ามากๆ ถามพวกเราทุกคนครับว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว ครูเชื่อว่าทุกคนต้องมีคำตอบ ถ้ามีคำตอบแล้วช่วยเม้นตอบหน่อยนะครับว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว เอาละครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมรับฟังและพบกันใหม่นะครับในรายการ Podcast Grow and Learn เรียนรู้ที่จะเติบโตและพัฒนาตนเองครับ สวัสดีครับ